นิทานชาดกเรื่องเล่าในอดีตชาติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเล่าตัดแด่ภิกษุ ผู้ซึ่ง มาบวชในพุทธศาสนา แล้ว หย่อนยานในการ ปฏิบัติธรรม พระพุทธองค์จึงทรง ยกเรื่องนั้นๆมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ ให้ที่ประชุมสงฆ์ ธรรมสภาได้ฟังเรื่องราว เพื่อปฏิบัติด้วยความเพียร ให้บรรลุมรรคผลพระนิพพานนั่นเอง โมรณัจจชาดก เป็นเรื่อง ของผู้ที่ขาดหิริโอตัปปะ ครั้นเมื่อองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศพระพุทธศาสนาในแว่นแคว้นมคธแล้ว เมื่อพระองค์เสด็จจากนครราชคฤห์ อันมีฉายาว่าเบญจคีรี ที่มีภูเขาทั้งห้าเป็นปราการมาประทับยังนครสาวัตถี ในแคว้นโกศลนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม ไปทั่วแผ่นดินอนุทวีป ให้พลังแก่ชีวิตดุจ เดียวกับแสงพระทินกรที่ส่องสว่างจ้า เวลานั้นกุลบุตรจากทุกตระกูล พากันหลั่งไหลเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา
ตอนนี้เขากำลัง
เพราะสัจธรรมอันวิเศษ กันเป็นจำนวนมาก หากเราได้บวชแล้วจิตใจเราคงสงบมากกว่านี้แน่ เราอยากจะบวชเร็วๆจังเลย
ถืออย่างเงี้ยแหละแล้ว
การรักษาศีล
เลือกช็อตใน
การฟังธรรม
เราจะเอามุมไหน
จิตใจช่างสงบดีแท้
แต่เรามาเลือกมุมภาพแบบนี้
หากเราบวชแล้ว ประพฤติธรรม
สบายเดินอย่างเดียว
จิตใจเราคงสงบมากกว่านี้เป็นแน่แท้
มันเก็บให้หมด
นอกจากนี้ยังมีสมณะนักบวช
ถึงกันภาพ
หลายนิกาย เมื่อนำเอาหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเปรียบเทียบกับความเชื่อของตน
89,000คุณภาพ
ก็บังเกิดปิติ
ถ้าเทียม
หันมาถือศีลปฏิบัติธรรมวินัย
แต่
จนพระเชตวันมหาวิหารมากมายไปด้วยสงฆ์สาวก เช่นเดียวกันกับตระกูลพราหมณ์คนหนึ่ง เมื่อมีโอกาสมาฟังธรรมเทศนา ก็รู้สึกสงบมีความสุขใจจึงรอโอกาสมาบวชอยู่เช่นกัน บัดนี้เมื่อภรรยาเราจากไปแล้ว เราก็คงหมดห่วงหมดกังวลกับทางโลกแล้ว เราคงถึงเวลาเข้าสู่ร่มกาสาวพักตามความต้องการเสียที พราหมณ์ผู้นี้มีฐานะดีกินอยู่สุขสบายจนเป็นนิจ จึงเตรียมเครื่องอำนวยความสะดวกไปใช้ อย่างมากมาย เตรียมของครบหรือยังหนา กาต้มน้ำ เหยือกนี้ไว้สำหรับใส่น้ำกิน อาหารเสริมก็มีแล้ว ทำไมตะกร้ายังดูโล่งๆขาดอะไรอีกหรือเปล่านะ นอกจากเตรียมเครื่องบริขารเกินจำเป็นแล้วก่อนเข้าขออุปสมบท พราหมณ์ยังนำช่างไปก่อสร้างกุฏิโรงครัวส่วนตัวของตนรอ ไว้จนครบถ้วน เอาละเอาละเสร็จแล้ว ก็มาเก็บกวาดจะให้สะอาดและขนเข้าของมาได้แล้วขอรับนายท่านก็ผมเกรงว่าโรงครัวจะเล็กเกินไป ไม่พอใส่ข้าวของจะทำอย่างไรดีแล้วเนี่ย จะไปยากอะไรล่ะเจ้าก็ไปบอกให้ช่างให้เขาขยายโรงครัวให้ใหญ่ขึ้นสิแต่ให้รีบๆทำหน่อยนะเพราะฤกษ์บวชใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อใกล้ฤดูพรรษา พราหมณ์ผู้มีนิสัยสำรวยก็ได้รับพระกรุณาเป็นเอหิภิกขุอุปสมบทและอยู่จำพรรษาในกุฏิใหม่ของตน ในที่สุดเราก็ได้บวชตามที่ใจปรารถนานอกจากนี้ไปคงได้ปฏิบัติธรรมให้จิตใจสงบได้เสียที ภิกษุผู้รักความสบายเมื่อบวชแล้วนอกจากมีจีวรสวยงามแล้วมีบริขารอุดมสมบูรณ์แล้วภิกษุใหม่รูปนี้ยังสั่งให้คนรับใช้ที่บ้านมาคอยบริการ ทั้งกลางวันและกลางคืน อาหารที่เราสั่งได้หรือยังมาแล้วครับนายท่านอุ้ยไม่ใช่สิหลวงพี่ ความประพฤติของภิกษุสงฆ์รูปนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากมายในหมู่สงฆ์ด้วยกัน ภิกษุท่านเข้ามาบวชในศาสนาพุทธแล้วยายถึงไม่ละกิเลสทำไมท่านถึงยังสะสมบริขารไว้มากมายเช่นนี้เล่า นั่นน่ะสิเมื่อท่านยังรักความสบายอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อไหร่ท่านถึงจะบรรลุธรรมเล่า ไม่เอาหนาหลวงลุง ท่านไม่มีเหมือนกับผมก็อย่าอิจฉาสิกับผมนี่จะบรรลุธรรมหรือไม่มันก็เป็นเรื่องของกับผมพวกท่านไม่ต้องยุ่งหรอกนา ภิกษุผู้หลงในทรัพย์บริขารของตนจึงถูกนำตัวไปเฝ้าพระบรมศาสดาในธรรมสภาเพื่อให้องค์ศาสดาทรงตำหนิ และเตือนสติเพื่อปลูกสำนึกในพระวินัยอันดีงามในเวลานั้น ดูก่อนภิกษุเธอมีโอกาสศึกษาพระธรรมอันดีสมควรอยู่ในวินัยสมณะ ไม่ผิดวินัยเช่นนี้ อนิจจา พระกรุณาธิคุณนั้นกลับทำให้ภิกษุผู้มีกรรมบังเกิดความโกรธ ผุดลุกขึ้นกระชากจีวรออกจากร่างทันที วินัยสมณะที่แท้ก็แค่ผ้าเหลืองเท่านั้น ถ้ากับผมถอดออกก็ถือเป็นอิสระใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ก็เหลือวินัยข้อเดียวตามใจตัวเองเป็นดีที่สุด ไม่น่าเลยพระองค์ทรงเตือนแล้วยังไม่สำนึกอีก ภิกษุใหม่เคยต่อความสุขสบายมานาน เมื่อถูกทำให้อับอายก็โกรธจนลืมตัว ถอดจีวรถอดอังสะ ยืนอุจาดกลางที่ประชุมยังขาดหิริโอตตัปปะ ฮ่าฮ่าเห็นไหม เมื่อเราถอดผ้าออกก็ถือว่าอิสระ ใครก็กล่าวโทษเราไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ช่างไม่รู้จักอับอายบ้างเลยเฮ้อ ดูสิ ถูกตักเตือนอยู่แท้ๆ ยังไม่รู้ผิดอีกไม่ได้เรื่องเลย การกระทำที่น่าอับอายนี้ อุบาสกอุบาสิกาและพระภิกษุทั้งหลายในธรรมสภาต่างไม่พอใจ จึงว่ากล่าวบริภาษอย่างรุนแรงจนต้องหนีออกจากพระเชตวันไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตัดอดีตชาติของภิกษุผู้ไม่ละอายขึ้นเป็นอุทาหรณ์ ในโมรณัจจชาดกดังต่อไปนี้ อดีตการย้อนไปครั้งต้นกัป ครั้งที่โลกยังสวยงามและอุดมสมบูรณ์ หมู่สัตว์ทั้งหลายต่างเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ล่วงเกินกล่าวร้ายกันเช่นคนในวันนี้ ในป่าหิมพานต์ป่าใหญ่ครั้งนั้นยังมีพญาหงส์ เป็นหัวหน้าหมู่นกทั้งหลายทั้งปวง คราวหนึ่งเมื่อเวลาถึงเวลามีการเลือกคู่ครองของธิดาพญาหงส์ซึ่งเจริญวัยเป็นสาวและสวยงามกว่าวิหกทั้งหลายใดๆ ลูกของเรานี่ช่างงามแท้ๆถึงเวลาหาคู่ให้ลูกของเราแล้วละสิ คิดไปก็ใจหายไม่อยากให้จากอกพ่อไปเลย เราเป็นสาวเต็มตัวแล้วหรือนี่ถึงเวลาที่จะมีคู่แล้วสิ คิดแล้วก็ตื่นเต้นเนื้อคู่เราจะเป็นนกเช่นใดนะ เมื่อพญาหงส์ประกาศให้นกหนุ่มๆทั้งหลายมาชุมนุมกันเพื่อเลือกคู่ ธิดาซึ่งเป็นสาววัย กำดัดก็งดงามจนชื่อเสียงกำจรกระจายเป็นที่ใฝ่ปองของนก ทั่วป่าหิมพานต์ สวยๆอย่างเราก็ต้องได้คู่ที่ดีเหมาะกับเราเท่านั้น พ่อประกาศหาคู่ให้เราเช่นนี้ นกหนุ่มๆน้อยใหญ่ก็คงแห่มาเพียบละสิ เราจะเลือกนกเช่นใดมาเป็นคู่ดีนะ ครั้นถึงวันนัดหมายนกทั้งหลายก็พากันบินมารวมกันที่กลางลานเลือกคู่ เร็วๆเข้า ใครลอดลงมาก่อนก็มีสิทธิ์ได้ดูตัวก่อนนะ ไม่รอใครแล้ว ธิดาหงส์ต้องเป็นคู่เราเท่านั้น อย่าโม้ไปหน่อยเลยนะ เราต่างหากที่คู่ควรกับธิดาหงส์ ไม่ช้าบริเวณ ลานรอบป่าที่พญาหงส์ใช้เป็นที่ชุมนุม ก็มีเหล่านกทั้งหลายมารอกันมากมาย โอ้ มีนกหนุ่มๆมากันเพียบเลย อยากรู้จังว่าธิดาหงส์ หญิงในดวงใจของเราจะชอบนกเช่นไร ก็ต้องเป็นนกที่สง่างามอย่างข้านี่แหละ เจ้านี่เหรอสง่างามถ้านกอย่าง เจ้าสง่านะก็คงไม่มีนกตัวใดขี้ริ้วขี้เหร่แล้วล่ะ เนื่องจากความงามเพียบพร้อมของหงสาวทำให้มีนกหนุ่มๆมากมาย ใฝ่ฝันอยากเป็นคู่ ถ้าเพียงแต่ได้น้องมาครองคู่ชีวิตนี้พี่ก็ไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้วขอให้เป็นเราทีเถอะ ที่จะได้เคียงคู่กับน้องธิดาหงส์ พญาแร้งหนุ่มอย่างเราโดดเดี่ยวอยู่ในภูเขานี้ มาก็นานหลายปีแล้ว ถ้าได้ธิดาหงส์มาครองรักหุบเขาแห่งนี้คงไม่เปล่าเปลี่ยวเหงาเดียวดายอย่างเช่นเคยแน่นอน โลกของเรานี่ก็ต้องมีแต่สีชมพูมองไปทางไหนก็คงอบอุ่นไปด้วยความรักเต็มไปหมด ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วกาดำอย่างเราถึงตัวจะดำแต่ใจก็ไม่ดำหรอกหวังว่าธิดาหงส์คงจะมองผ่านความดำเข้ามาถึงจิตใจอันงดงามของเราบ้างเนอะ ตื่นเต้นจริงๆเลยปีนี้หวังจะได้สละโสดกับเขาที เมื่อเวลาผ่านไปพอสมควรธิดาพญาหงส์ก็แสดงความพึงพอใจนกยูงหนุ่มตัวหนึ่งเข้า โอ้ยตายละดูพ่อนกยูงตัวนั้นสิช่างงามสง่ายิ่งนักถูกใจเราเหลือเกินเฮ้อเฮ้อ ธิดาหงส์มองมาทางเราอย่างชื่นชม วางท่าสง่างามไว้งานนี้มีเฮแน่ๆเฮ้อเฮ้อเฮ้อเมื่อธิดาหงส์เลือกนกยูงหนุ่มมาเป็นคู่ผู้เป็นพ่อจึงเชิญให้นกยูงผู้โชคดี ออกมาแสดงตัวแก่เหล่าวิหกทั้งหลาย โอ้โห ช่างสง่างามยิ่งนักตัวดำๆอย่างเรานี่ก็คงต้องเหงาเหมือนเคยเฮ้อไม่เจียมตัวจริงๆเลย ช่างน่าปลาบปลื้มใจแทนเขาทั้งสองคนเหมาะสมกันยิ่ง เฮ้อเฮ้อดูสิเหล่านกพวกเนี้ยล้วนชื่นชมเราทั้งนั้นเฮ้อเกิดมาทั้งหล่อทั้งสง่างามก็อย่างนี้แหละ อันนกยูงนั้นมันลำพองในใจในความงามของขนหางอยู่แล้ว ครั้นได้รับเกียรติได้รับคำเยินยอเข้านิสัยความอยากอวดก็กำเริบขึ้นเฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้านกทั้งหลายพวกนั้น คงชื่น ชอบความงามของขนหางเราละสิคอยดูเถอะเราจะทำให้นกพวกนั้นต้องตาค้างเพราะความงามของขนหางของเราให้ดู นกยูงหนุ่มเชิดคอตั้ง เดินออกไปกลางลานโล่งแล้วโชว์ขนหาง ให้ลำแพนออกหันไปมาอวด ของดีของตัวอย่างไม่อายใคร นี่พวกเธอดูซะก่อนเจ้านกทั้งหลาย ขนหางของเรางามกว่าที่พวกเจ้าคิดไว้ตั้งเยอะ หันก้นไปทางโน้นหน่อย หันดีกว่าจะได้มองเห็นกันรอบๆทั่วๆกัน อุ๊ย น่าเกลียดจริงๆ นกอะไรไม่รู้จักกาลเทศะนี่ เมื่อได้เลือกแล้วก็น่าจะดีใจ กาดำอย่างเรานะ ถึงรูปจะไม่งาม แต่ก็ไม่เคยมีนิสัยอย่างนี้หรอกนะ นั่นนะสิ เสียดายที่ดาหงจริงๆ ไม่ได้เลือกเอานกอย่างนี้มาเป็นคู่ครองเลย คิดได้ไง กางขนออกมาไม่อายนกตัวอื่นๆบ้างเลย ไม่รู้จักอายแบบเนี้ย เลือกแร้งอย่างเราชะดีกว่า แกว่าไหม นั่นนะสิ ลูกพี่ รูปไม่หล่อแต่นิสัยดีกว่านี้อีก พญานกเมื่อเห็นพฤติกรรมนกยูงก็ทนขัดเคืองไม่ไหว เธอขาดหิริคือความไม่ละอายใจ เธอขาดโอตัปปะคือความไม่เกรงกลัวคำนินทา จึงทำให้ประจานตนเองอย่างนี้ เธอคงไม่เหมาะที่จะเป็นคู่กับธิดาของเราแล้วล่ะ เมื่อพญาหงส์ผู้เป็นพ่อกล่าวกับเจ้านกยูงจบแล้ว โธ่ไม่น่าเลยเราอยู่ดีไม่ว่าดี รู้เงี้ยยืนเฉยๆก็ดี ฮึ่ฮึ่ธิดาหงส์ของพี่ นกยูงถูกขับไล่ออกไปตั้งแต่บัดนั้น หงส์น้อยแสนสวยถูกยกให้เป็นคู่กับหงส์หนุ่มที่มาเลือกคู่ด้วยความนอบน้อมถ่อมตนตามความเหมาะสม ก็ได้ครองรักอยู่กินกันไปจนสิ้นอายุขัย ดีใจจังที่ได้พี่หงส์มาเป็นคู่ คราวนี้น้องเลือกคู่ไม่ผิดจริงๆ พี่จะคอยดูแลเจ้าให้มีความสุขตลอดไปจ้า นกยูงได้กำเนิดเป็นภิกษุผู้ขาดหิริโอตัปปะ พญานกเสวยพระชาติเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเล่าในนิทานโมรณัจจชาดกก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืม